ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน นายคมสัน ดางาม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางไทร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ 2. ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ 4. นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ 5. ส่งเสริมสนับสนุนศักยภาพผู้เรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1. บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ 2. บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารบุคคล ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมการอบรมพัฒนาตนเองของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงบประมาณ การสร้างแผนการเงิน กำหนดแผนการเงินที่เป็นไปตามเป้าหมายและข้อจำกัดทางการเงิน การตรวจสอบและประเมินงบประมาณ ตรวจสอบและประเมินงบประมาณอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร วางแผนให้การใช้ทรัพยากรได้มีประสิทธิภาพสูงสุด การบริหารงานทั่วไป โครงการฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยในสถานศึกษา กิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารี สำรองและสามัญ
โยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา ยักไหล่ส่ายเอวไปมา ลงมาทำท่า
กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2567 การเลือกตั้งประธานคณะกรรมการสภานักเรียน
ลำดับที่ 1เบอร์ 1พัชราภา ยืนขึ้น
3. ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 4. บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5. จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ 6. ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมเป็นประจำเพื่อรายงานความคืบหน้าและตัดสินใจเกี่ยวกับกิจกรรมทางวิชาการและการบริหารจัดการ ด้านที่ 3 การบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา 2. นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด 3. สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต 4. สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย 1. สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผลงานปีการศึกษา 2566 และปีการศึกษา 2567